สวัสดีครับอยู่ช่องสุดหล่อบ่อดินครับ เจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็ ทำเซตเป็นที่เรียบร้อยครับ เดินเสร็จแล้ว กำลังเก็บงานที่จะ ดัดปลายท่อให้มันลงกว่านี้จักหน่อยนะครับ นี่ครับ เอามาออกข้างหลัง นี่ครับ ข้างหลังก็จะเห็นชัดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ หน่อยเดียว มาดูครับว่าเราวนยังไง ประมาณว่าออกมาจากเครื่องฝั่งนู้นนะครับ ออกมานี่ ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปฝั่งนู้นนะครับ ไปอยู่ข้างหลัง ไปวนอยู่ข้างหลังนู่น แล้วก็กลับออกมานี่ครับ กลับออกมาแล้วก็แนบคัสซีฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาแนบคัสซีฝั่งนี้ ปึ๊บยิงยาวมาเนี่ยครับนี่ เอาออกนี่ เดี๋ยวกำลังดัดปลายครับ เดี๋ยว ดัดปลายเสร็จมาฟังเสียงครับ เสียงเป็นไง ตรงนี้เราต้องหาไฟมาติดจักหน่อยนะครับ ข้างบนนี่ จะได้บังไว้เนาะ อันนี้กำลังจะดัดปลายครับ ดัดให้มันลงกว่านี้ ตอนนี้มันชนนะครับเนี่ย มันชนตรงนี้ หน่อยนึง เดี๋ยวดัดลงไม่ให้มันชนครับ ลั่นไหมลั่นไหมรอบนี้ ไม่ลงนะครับ ได้ครับสำเนียง ก็ท่อไอเสีย
เหมือนเอียงลงนิดนึงเนี่ย
ครับ ไม่เป็นไรครับ
พื้นที่จำกัด นี่ก็บางนี้ก็ใส่แกบสองสามมา
ครับ
สามนี่ เนี่ยสามนี่
เดี๋ยวลองงบก่อน <laughs> เดี๋ยวลองงบมาก่อน เดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับเสียงจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน รอบต่ำๆเลยนะครับเนี่ย อ๋อ ดังดีครับดังดีอยู่ เดี๋ยวเราเก็บของกันนะครับ โอ้ ขี้หูสะเทือนเลยครับ ขี้หูสะเทือนเลยครับเนี่ย กระดังโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปรอฟังตอนวิ่งครับจะเป็นยังไง ไง โอเคอยู่ เสียงโอเคอยู่ครับ ลั่นดีอยู่ ครับตอนนี้เราก็ออกจากร้านเข้ามาแล้วครับ ยังลั่นไม่ได้ครับอยู่ในตลาดอยู่ เมื่อกี้ มดมาทำรังอยู่ในรถเลยครับนี่อยู่ข้างล่างนี่เลย จอดนานไปหน่อยครับมดขึ้นมาทำรัง ไข่เต็มเลย เหมือนจะไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะ ยังเฉยๆอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราฟังเสียงจริงๆครับที่เป็นยังไง แต่ว่าเสียงมันก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับตอนนี้เสียงมันใหญ่กว่าเดิมอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้ขยับท่อพักใหม่ ได้วนเพิ่มนะครับ ครับ เดี๋ยวไปรอฟังหลังถนนครับ ที่เป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตขับรถแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวมารอฟังกันครับ ที่เป็นยังไงครับ ครับ นี่เราก็ขึ้นถนนใหญ่กันมาแล้วครับ เดี๋ยวมารอฟังเสียงครับ ที่เป็นไง โอ้ เสียงก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย อย่า กระแตรเฮฟเลย อู้ ดังแรงครับ ดังอย่างแรงเลย ขนาดเอาไปไว้ข้างหลังนะครับนี่ เสียงยังดังอย่างแรงเลยครับ ว้า ไอ้ยะ กระแตรเฮฟเลยครับนี่ ว้า ลั่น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  เสียงแสบมากเลยครับนี่ เสียงแสบหูเลยครับ โอ้ ได้การครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ